เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามหลอกหลอนทีมของเราไม่เลิกเสียทีในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโค้งสุดท้ายที่กำลังเบียดแย่งแชมป์กันอย่างเข้มข้นและมีโปรแกรมให้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ในเกมสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติของทีมเรา ซึ่งมีโปรแกรมบุกไปเยือนทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนจะปราชัยกลับออกมาแบบสุดชีช้ำ 4-3 ในการแข่งขัน FA ครับรอบก่อนรองชนะเลิศ ทีมของเราก็ต้องเสียนักเตะไปถึง 3 คนจากอาการบาดเจ็บในเกมนัดดังกล่าว แถมยังเป็นผู้เล่นในแนวรุกทั้งหมดอีกด้วย ไล่มาตั้งแต่ในรายของทางดาร์วิน นูนเยส โคดี้ กักโป และหลุยส์ ดีอาส โดยในรายของทางนูนเยสนั้น เขาก็มีการตัดสินใจร่วมกับทีมแพทย์ของสโมสร ในการขอถอนตัวจากทีมชาติอุรุกวัยสำหรับโปรแกรมในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ เพื่อให้เจ้าตัวได้มีเวลาในการอยู่ฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขากับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราในช่วงราว2 สัปดาห์นี้ ล่าสุดมันก็มีข่าวดีออกมาให้แฟนบอลอย่างเราๆได้รับทราบกันเมื่อทางเรเฟรี่สื่อท้องถิ่นจากประเทศอุรุกวัยบ้านเกิดของนักเตะเองได้ออกมารายงานความคืบหน้าล่าสุดสำหรับอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของทางนูนเยสโดยพวกเขาก็ยืนยันว่าเจ้าตัวจะสามารถกลับมาลงสนามช่วยลิเวอร์พูลของเราได้ทันโปรแกรมนัดต่อไปในการเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางไบรตันสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกตอนปลายเดือนนี้ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาตัวของเยอร์เก้นคล็อปป์ได้รับแจ้งข้อมูลไปแล้วถึงอาการของทางดาร์วิน นูนเยสนะรายงานข่าวดังกล่าวระบุ เขาจะพร้อมกลับมาลงสนามได้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันที่ 31 มีนาคม ทั้งนี้นี่ก็จะถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราว่าทางหลุยส์ ดีอาสปีกทีมชาติโคลอมเบียเองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายอะไรนะด้วยเช่นกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาสานงานต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์ในการแข่งขันฤดูกาลหน้ากันบ้าง เมื่อล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ก็ออกมาอัปเดต list รายชื่อของผู้จัดการทีมที่ทีมของเรากำลังหมายตาอยู่ และหนึ่งในนั้นก็ยังคงมีชื่อของทางโรแบร์โต เดอแชบี้นายใหญ่จอมแท็กติกของทางไบรตันติดโผมาด้วย แม้ทางโรมาโนจะยืนยันว่าสุดท้ายแล้วคนที่ยังมีความเป็นไปได้มากที่สุดณเวลานี้ และเป็นคนที่ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์อยากได้ตัวสูงที่สุด ก็ยังคงเป็นทางชาบี้ อลองโซ กุนซือหนุ่มไฟแรงของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนอยู่เหมือนเดิมก็ตามที มันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่ผมอยากจะใส่เอาไว้ใน list ของคนที่มีความเป็นไปได้จะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลนะ นั่นก็คือทางโรแบร์โต เดอแชบี้ โรมาโนกล่าวระหว่างการไปออกรายการกับทางช่อง YouTube JD Football เดอแชบี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆกับทางไบรตัน ดังนั้นมันจึงทำให้มันมีหลายสโมสรที่หันมาจับตาดูสถานการณ์ของเขากับทีมอย่างใกล้ชิด จากสิ่งที่ผมได้รับการบอกกล่าวมาก็คือ เขามีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับทางไบรตันนะ มันน่าจะเป็นตัวเลขอยู่ที่ราว 13 ล้านปอนด์ด้วยกัน ดังนั้นเราจึงต้องมารอดูกันว่าลิเวอร์พูลจะตัดสินใจติดต่อไปหาเขาหรือไม่อย่างไรกัน แต่ในตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม และผมก็ยังคงเชื่อว่าพวกเขาจะพยายามเดินหน้าลุยสำหรับเคสของทางชาบี้ อลองโซไปจนสุดทาง ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเชิงผู้บริหารของทีมกันบ้าง อย่างที่ผมได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันล่วงหน้าไปตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนแล้วว่าลิเวอร์พูลจะแต่งตั้งทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการคนดังของทางบอร์นมัธให้เข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีมเราต่อจากทางยอร์กชมัตเคอร์ ล่าสุดเรื่องดังกล่าวก็ได้กลายมาเป็นความจริงตามนั้น หลังจากสโมสรมีการประกาศยืนยันเรื่องนี้ออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วผ่านหน้าเว็บไซต์ของสโมสรเรา โดยที่ตัวของฮิวจ์เองจะเข้ามาเริ่มต้นทำงานอย่างเป็นทางการหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แต่ในช่วงนี้ตัวของเขาเองก็คอยช่วยเหลืองานของทีมเราอยู่เบื้องหลังไปพลางก่อน ผมภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสนี้กับทางลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่มีเอกลักษณ์ และผมก็รู้สึกปลาบปลื้มใจที่จะได้มีโอกาสเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในตรงนี้นะ ฮิวจ์กล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์เปิดใจเป็นครั้งแรกกับสโมสร มันเป็นงานของผม ผมจะได้ทำงานร่วมกับทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและรวมถึงผู้ปฏิบัติการด้านฟุตบอลที่อยู่ในทีมของเราอยู่แล้ว รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่สนามซ้อม AXA Training Center ด้วย นั่นถือเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมาก ในการทำงานนี้ผมจะต้องตัดสินใจอย่างดีที่สุด เพื่อเพิ่มโอกาสในการที่จะช่วยเหลือทีมสำหรับการคว้าชัยชนะ และสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอล นี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาเป็นเวลาช้านาน และผลประโยชน์ต่างๆ ก็จะแสดงออกมาให้ทุกคนได้เห็น ด้านไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของเราก็ออกมาพูดถึงการแต่งตั้งฮิวจ์ในครั้งนี้ด้วยเช่นกันว่า ผมดีใจที่ริชาร์ดฮิวจ์ตกลงเข้ามาร่วมงานกับเราในตำแหน่งที่มีความสำคัญยิ่งนี้ ผมรู้จักเขามาครึ่งชีวิตทั้งในด้านการทำงานและเป็นการส่วนตัว เขาเป็นคนที่จะรวบรวมคุณค่าที่ดีที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลได้อย่างแท้จริง ผมเชื่อใจเขาเป็นอย่างยิ่ง มาพูดถึงเรื่องราวการเข้ามารับตำแหน่งของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการคนใหม่แกะกล่องของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมธจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการเดินหน้างานแรกของเขาแบบทันทีทันใดกันเลย เพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าแม้ตัวของฮิวจ์จะเริ่มต้นการทำงานอย่างเป็นทางการกับทางลิเวอร์พูลหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แต่การที่สโมสรเลือกเวลาในการประกาศแต่งตั้งเขาตั้งแต่ตอนนี้ ก็เพื่อให้เจ้าตัวสามารถที่จะเริ่มดำเนินการบางอย่างในเบื้องหลังล่วงหน้าเอาไว้ก่อนได้เลย เพื่อความต่อเนื่องและมีความรัดกุมในการทำงาน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเลวิสสตีลนักข่าวคนดังของ Daily Mail แท็บลอยด์จากประเทศอังกฤษก็มีการรายงานข่าวออกมาว่าตัวของฮิวจ์เองก็จะไม่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ทั้งนี้เขาได้เริ่มต้นเดินหน้างานแรกของเขาไปแล้วด้วยกับการตั้งโต๊ะเจรจากับ3นักเตะคนสำคัญของทีมเราไม่ว่าจะเป็นทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รองกัปตันทีมเวอร์กิลฟานไดกัปตันทีมและโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ ทั้งนี้พวกเขาทั้ง3คนต่างก็อยู่ในสถานการณ์ที่มีความระม้ายคล้ายคลึงกันหลังเหลือสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์ของเราอีกแค่เพียงปีกว่าๆเท่านั้นหรือจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี 2025 อย่างไรก็ตามตัวของฮิวจ์เองก็มองว่าแม้ซาร่าจะมีอายุอานามเข้าหลัก 31 ปีแล้วหรือทางฟานไดที่อยู่ในช่วงอายุ 32 ปีแต่พวกเขาทั้งคู่ก็ยังคงสามารถเป็นแกนหลักของสโมสรและลงเล่นในระดับสูงสุดได้อีกนานหลายปีด้วยกัน นั่นจะไม่ได้แตกต่างกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในวัย 25 ปีที่ก็ถูกวางตัวเอาไว้ว่าจะสามารถก้าวขึ้นมารับตำแหน่งเป็นกัปตันทีมของเราและเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรในอนาคตต่อไป ด้วยเหตุผลทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้จึงทำให้ตัวของฮิวจ์ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับพวกเขาทั้งหมด ซึ่งถือเป็นงานเร่งด่วนอันดับแรกของเขาในฐานะผู้อำนวยการกีฬา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับตัวของทางริชาร์ด ฮิวจ์อีกเช่นเดียวกันและขยับมาเป็นการจัดการภายนอกสโมสรเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เพิ่มเติมกันบ้าง เมื่อล่าสุดทางดีนโจนส์กูรูด้านการซื้อขายคนดังของ Give Me Sport ก็ออกมารายงานข่าวว่าฮิวจ์มีตัวเลือกในใจอยู่แล้วหลายคน และหนึ่งในนั้นก็คือรายานเอ็นนูรีแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาแล้วก่อนหน้านี้ มันมีบางสโมสรใหญ่ที่กำลังมองหาแบ็กซ้ายตัวใหม่มาเป็นตัวเลือกของพวกเขานะ โจนส์กล่าว เมื่อคุณมองดูลิเวอร์พูล เชลซี และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเขาก็กำลังพิจารณาอยู่ ดังนั้นสำหรับผมแล้ว ผมคงจะไม่รู้สึกประหลาดใจเลย หากมันจะมีข่าวที่เชื่อมโยงพวกเขากับรายานเอ็นนูรีในเร็วๆนี้ เขาได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเป็นส่วนใหญ่ให้กับทางวูฟสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้ และเขาก็ยังอยู่ในช่วงอายุที่มีความเหมาะสมกับการจะไปลงเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่ นั่นเป็นเพราะว่าเขายังมีพื้นที่ให้สามารถเติบโตและพัฒนาไปได้อีกมาก เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามี character ในการสร้างความแตกต่างให้กับทางวูฟ ดังนั้นผมคิดว่าในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เขาจะตกเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่เหล่านั้นนะ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ